กินผู้หญิงทำมาหากิน
เอาขอต้อนรับน้องวินก่อนเลยบอสวินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เริ่มจากการที่ผมไปเรียนต่อที่ต่างประเทศประมาณ สี่ถึงห้า ปี ให้แม่
โอ้นาน
โอนเงินให้ทุกเดือนเลย
ตลอด
คุณอาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ที่บ้านแย่แล้วนะ สาเหตุจากการที่คุณแม่หมุนเงินไม่ได้ครับ
อืม
คุณแม่ก็เลยต้องเข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการกู้ทั้งเงินในระบบแล้วก็นอกระบบ วันนั้นมีโอกาสได้กลับมาเมืองไทย แต่ไม่ใช่บ้านหลังเดิม แม่เขาย้ายมา
อ่า
เพราะบ้านของเรากำลังจะถูกขายทอดตลาด วันที่เห็นคุณแม่น้ำตานองหน้านั่นแหละครับ
เรียน
ผมรู้สึกว่าจะต้องทำยังไงก็ได้
อืม อืม อืมอืม
ให้คุณแม่เนี่ยกลับมามีรอยยิ้มเหมือนเดิมให้ได้ ตอนนั้นไปเจอโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์
ค่ะ
ก็เลยเข้ามาเรียนรู้ สาม ปีครับ
จนกลายเป็นครูสอนทุกคนแล้ว
ใช่ครับ ผมจะสอนตั้งแต่วิธีการเปิดร้านค้าบนโลกออนไลน์
อ่า
เปิดเพจยังไงให้มี หก เสาเข็มหลักที่ถูกต้อง พูดถึงเรื่องของการโปรโมทร้านค้า จะทำไงให้สินค้าหรือการของเราเนี่ยไปถึงมือของผู้บริโภคได้
อ่า
ต้องมาทำการตลาดศูนย์บาทเสริมเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการตลาดเกี่ยวกับ
อ่า
ไอ จี Marketing
อืม
TikTok Marketing
อืม
อืม
รวมถึงคอร์สแต่งภาพ ซึ่งเป็นการใช้มือถือเครื่องเดียวในการแต่งรูป
อื
เพื่อให้คุณมีรูปภาพที่มืออาชีพในการทำการตลาด
ม
เคยขึ้นทางด่วนใช่ไหมครับเคยหลงบนทางด่วนไหมครับ
ค่ะ เคยค่ะ
เคยค่ะ
นะฮะเลี้ยวผิดชีวิตเปลี่ยนใช่ไหมเหมือนกันครับ
อ่า
หลายคนคิดว่าง่ายว่าขึ้นทางด่วนแล้วลงได้เลย แต่จริงๆแล้วบนทางด่วนมันมีทางแยกอีกเยอะครับ
อ่า
อืม
ผมเป็นเพียงแค่หนึ่งคนที่วิ่งอยู่บนทางด่วนหลายปีแล้วครับ
อือหือ
อ่า
ก็เลยพอจะแนะนำได้ว่าควรลงตรงนี้นะนั่นเอง
เออเออ
แล้วบอสขาค่าทางด่วนแพงไหมคะ
ค่าทางด่วน <laughs> ถ้าพี่สุคิดว่าราคาประมาณเท่าไหร่ดีครับค่าทางด่วน
โอ้โห
โอ้โห
สอนขนาดนี้มันก็ต้องมี
ตอนนี้
หกฐานเนี่ยก็คือน่าจะแบบต้องมีฐานละสองพันสามพันขึ้น่น่ะ
ใช
ของผมราคา เก้าสิบแปด บาทครับ ผมตั้งใจอยากจะสอนฟรีด้วยซ้ำแต่เคยจัดคอร์สสอนฟรีแล้ว คนไทยไม่เสียตังค์ไม่ตั้งใจเรียน
นี่นะ
อืม
ก็เลยขอเก็บเงินนิดนึง
อือฮึ
เขาจะได้ตั้งใจเรียน เรียนผ่านมือถือไม่ต้องมาเจอผมนะครับ เรียนอยู่ที่บ้านได้เลย
อ่าอยู่ในซูมได้เลยอยู่ใน
ใช่ครับ
อ๋อเห
ซูม
หก
ถูกต้อง
รอ
วันในวันละวิชาใช่ไหมบอส
ใช่ครับ ทุกคนจะมีครูเลี้ยงส่วนตัวเลยเราก็จะมี
อือหือ
อ๋อ
ไลน์กลุ่ม เรียนจบแล้วก็ยังปรึกษาได้ตลอด
อืม สำหรับโลกออนไลน์มันมีทางตันไหมคะบอส
ในมุมของผมไม่ครับ มันเป็นทางรอดด้วยซ้ำครับสำหรับในยุคปัจจุบันนี้
เหรอ
นะฮะวันนี้ขอบคุณบอสวินมากๆค่ะบอสขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กิน